เอ๊ะเรากำลังจะลงจอดแล้ว วันนี้เราสวมบทเป็นนักบิน <laughs> บีเขาว่ามันเบี้ยวเบี้ยวขวาปะ เลี้ยวซ้ายหน่อยเลี้ยวซ้ายหน่อย
กล้องเราอาจจะอยู่ด้านขวา
อ๋อ จะลงแล้ว เอียงขวา มันเอียงขวา <laughs> นี่ไงนี่เขาปรับแล้วตรงแล้วเห็นไหมโอ้เก่งว่ะ อ๋อ
以免行李滑落下来。入境台北的贵宾下机后，请由第一航厦
ฟังไม่รู้เรื่อง
办理入境证照查验、海关。
สวัสดีไต้หวันจ้ะ รอรถเข้าเมืองเต้าเจออะไร <laughs> กาชาปองดูดิ ว้าวนี่ป่านเจอตัวที่อยากได้ครับ ตลับเมตร เป็นรูปปลาใส่ยังไงอะเบฟ อย่างเงี้ย
ใส่อันนี้หนึ่งอันใส่อันนี้หนึ่งอันแล้วก็หมุน
อุ๊บ เบฟหมุนให้หน่อย
ไม่ได้
ถูกกระเป๋า เปลี่ยนตู้จ้ะ ตู้นั้นหมุนไม่ติด มันดูตู้นี้เครื่องเขียนมากมาย ได้แล้ว บีแกะให้หน่อย
แกะเลยเหรอ
แกะเลย คือสิ่งที่ปั่นได้มา ดินสอกดจำลอง คือแบบจิ๋วเวอร์ เอามาเป็นพวงกุญแจได้นะครับ หมุนเลย หมุนเลย อยากได้ฉลามวาฬน่ะ แต่มันคงยากหรือไม่ก็
อยู่ไหนอ่ะไม่เห็นออกเลย
หัวค้อนก็ได้ มันหมด โดนกินเหรียญ อันนี้เกินไปมากอ่ะ บีไปอยู่ บีเดินมาเป็นตู้ปลาให้หน่อย เออดิ อาบน้ำแล้วเห็น โอ้โห เซ็กซี่ แต่มันมีม่านปิดได้นะครับ เรามากิน ร้านที่ดูเหมือนแบบ local หน่อยนะ ชื่อร้านอะไรนะ 12 mini แต่มันคืออะไร มันคือแบบ hot pot เหรอที่รัก
เป็น hot pot แบบเดียวอ่ะ
something นะ
hot pot คนเดียว
แต่ว่าไม่มีภาษาอังกฤษเลยจ้ะ
เดี๋ยวไป
โอ้น่ากินเวอร์เวอร์
15 บาท
ร้านชื่อนั่น 12 มินิ มันเป็น mini hot pot นะ ส่วนตัว อันนี้เท่าไหร่นะ
179
179 ดอล
น้ำฟรีข้าวฟรี
น้ำฟรีข้าวฟรีข้าวตักได้เรื่อยๆนะครับ นี่ 179 ไต้หวันดอลลาร์ อันนี้ล่ะ
169แต่ว่ามีอูด้งเพิ่ม15หรือ30 ไม่รู้อะ
อ๋อ ก็ under 200 ไต้หวันดอลลาร์นะ โอ้ เจ๋งเจ๋งน่ากิน แล้วก็เท่าที่ดูก็มีแต่ local นะ อร่อยมาก กินเกลี้ยงเลย อร่อยจริงอ่ะ
หิวอะป่ะ
ชาอร่อย ตลาดกลางคืนครับ วันนี้วันที่ 4 เมษายน 2025 เวลา สองทุ่มครึ่ง ฮ่าฮ่า นี่เข้าไม่ถึงครับ คนเยอะมาก ซาลาเปา
ไส้กรอกไส้กรอกไก่ห่อหนังไก่
คนเยอะมากบรรยากาศ ตัวแทนสาวไทย มากดตู้คีบที่ไต้หวันนะครับ นี่คือกิจกรรมอะไรอ่ะ ส่องหินทุบกันตรงนี้เลย ดูน่าสนุกจัง และฉันก็เจอกาชาปองที่เหมาะกับฉันที่สุด เชนซออ่ะ คิดได้ไงอ่ะ แล้วมันดูมีฟังก์ชันดึงได้ด้วยนะครับเดี๋ยวกดออกมา ถ้าป่านอยากได้นะป่านอยากได้ สีเหลืองครับ ไม่ก็สีเขียวอันนี้ เอ้ย ได้สีส้ม <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับไปแกะที่โรงแรมนะ นี่ อย่างเท่ มันมีเสียงด้วยนะ ต้องทำไงไม่รู้อะ นี่ไง อย่างเก๋ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ พุงปลาฉลามตลับเมตร แล้วดูดิ ลายตลับเมตรเป็นสัตว์ทะเลด้วยอ่ะ อย่างเก๋อ่ะ ตอนกลับต้องไถเอา ไถอย่างงี้ ปลาฉลามกินตลับเมตร โห ก็ออกแบบดีนะเนี่ย <laughs> Good morning หลับสบายไหม โอ้ หลับนุ่มเลยครับ นี่เรารอ รถไฟไปเที่ยวกันก่อนจะเข้าแกลเลอรี่ มารอบนี้ป่านมาทำงานนะ น้อง มื้อแรกของเรา ที่ร้าน Croffle ว้า
คอฟฟี่ ฝนตกตลอดกาลตลอดไป
<laughs> ไหนอร่อยไหม <laughs> มาถึงแล้ว <coughs> วินส์แกลเลอรี่ครับ ว่านี่ไง มีรูปของเราอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ ตาดา ไปข้างในกัน มาแล้ว มาแล้ว โอ้มีคนมาเร็วครับ เดี๋ยวสักประมาณ 4 โมงป่านจะมี แจก โปสการ์ดวาดตรงนี้เลย For coming, it's very warm welcome. I never noticed. มาเดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานกันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง ตะกี้ป่านก็โอ้โหแจกลายเซ็นแหลกลาน ไม่ใช่แจกลายเซ็นก็มาวาดรูปให้คนก็ต่อแถวเข้ามา ไม่คิดว่าจะมีคนมาเยอะขนาดนี้นะครับ มือแทบหงิก อ่ะมาดูข้างบนกันก่อนว่ามีงานอะไรบ้าง โต๊ะที่เราใช้เมื่อกี้นะฮะ painting เอาจริงป่านก็จำไม่ได้นะว่าส่งมากี่ชิ้นนะครับ มาดูไปดูกันเลยแล้วกัน จะมีงานไม้ข้างบนตรงนี้4ชิ้นครับ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันต่อ นี่ ก็มี painting ตรงนี้ครับ ก็คือ painting รอบๆกำแพงนั่นแหละ อ่ะ มาดู ทาดา ทาดา อันนี้ภาพใหญ่ สลับงานไม้บ้าง ก็มีอีกภาพใหญ่ตรงนี้ มีงานไม้มาตั้งตรงนี้โดดๆด้วย ประวัติของป่านเป็นภาษาจีนล้วนครับ อ่านไม่ออกเลย มีน้องคนนี้สีแสบสัน อยากจะเล่าคอนเซปต์ให้ฟังแต่ละตัวนะ แต่คลิปน่าจะยาวหลายชั่วโมงนะครับ ดูเป็นคร่าวๆไปแล้วกันนะ บรรยากาศ ความทรงจำ
It's a bee.
กินชาหลังอาหารครับ ก็คือเจ้าของแกลเลอรี่พาไปเลี้ยงพร้อมบรรดา แขก VIP ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ ภาษาจีนล้วน แต่ก็สนุกมาก ถึงจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่ว่า จับความรู้สึกได้ว่ามันเขาคุยกันสนุกมาก แต่นอกจากความสนุกแล้วอะ อาหารจีน ก็อร่อยนะ แต่สั่งมาเยอะมาก สั่งแบบจัดเต็ม ขอบคุณอีกครั้งนะครับ เฮ้ย อีกอย่างหนึ่งอ่ะ คุณวินส์ ก็คือชื่อเจ้าของ <laughs> แต่ที่ต่างประเทศเป็นเรื่องปกติที่ไทยอ่ะไม่ค่อยเห็น